เอาเต้นเนี่ยเต้นเนี่ย
เต้นแค่ยัง
เต้นเนี่ยเต้นเนี่ย
เด้อดังเด้อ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 จึกจึก บักหามึงไอ้นี่เป็ดไปทั่วทีบ เฮ้ยเฮ็ดหัว
คุณ คุณยายไพ่สีส่วนยายทองไปใส่มือนี่
อีส่วนไปใส่ มาปอกถามใส่เบิกให้กูเบิ่งได้ใส่
ก็ปอกประคำนะ
มึงเฮ็ดไปทั่วทีบไรโอ้ยมึง
บ่เห็นถ่ายวิดีโอ
ลองพวกเราไปใส่
ใส่งานผู้เฒ่าให้ผู้เฒ่า <laughs> ให้ผู้เฒ่าค้อนกระตาครับ
ป้าประขามค่ะพี่น้องไปปอกประขามน้ำกันได้อค่ะโอ้ยล้นสั่งหามันนี่ ปอกประขามน้ำกันได้อ
เดี๋ยวผู้เฒ่าบอกประคำครับผมพี่น้อง <laughs>
หาเอ้ย
ผู้เฒ่าก็ปล่อยเป็นเปลี่ยนหรอก
ยอดไปใส่ละ
พาอีพ่อไป ซ่อมเครื่องตัดหญ้า
ก็มันม่วงผล
แม่นแล้ว
ยายน้องบอกเขาซื้อหมากบ่ บอกเขาบอกว่าเถอะยายเขาเอาน้ำ
คุณยายทองสวัสดีพี่น้องแน่
ว่าดีจ้า
สองสองเอ่ยน้องครับคุณยายไพ่สวัสดีพี่น้องนะครับ
ปอกประคามเด้อค่ะ
บัวประคามครับ
ปอกประคามแต่เสามืดมืดซะล่ะโอ้ย ปอกแก่งจักเม็ด โอเค เอาไปผุดปุ๊บ ค่อยว่าสิเทใส่กะละมังให้เจ้า เดี๋ยวออกซะก่อนนี่
จะเถียงกันเลย
<laughs> อ้าวเฮ้
เมื่อวานนี้ผมขึ้นคำคำ
มันขึ้นเบิดอยู่บ่
บัว
มาขึ้นเบิด บ่
มันพอดีโมแมนว่าจะขึ้นไป
ให้ตอน
ว่าจะขึ้นไปเบื้องข้างนกเห็นนกมันบินออกมันเนียนขึ้นไปเราก็ได้แต่เป็นยมมะขามลง
เอาแต่ว่าผู้ได้ขึ้นคอยใช่ไหม
บ่ได้ตั้งใจขึ้นดอกขึ้น
ถุงมันมัน
ขึ้นไปเราก็เลยยม
นี่ให้บักขาม
เถียงหน่อยครับพี่น้อง
หลังเป็นไง
เถียงหน่อยเถียงหน่อยครับ หลายปีหลายปีแล้วได้เนาะเถียงนี่เนาะ
สิบ หลายปีแล้วห้าปีละ
ห้าปีประมาณห้าปีครับ ยังสภาพดีเด้อพี่น้อง
สี่ปีหรือสิบปีนี่นะ
มึงสภาพดีพี่น้อง
เบิ่งสภาพดีพี่น้องโอ้ยเอา
อุ้ยอุ้ยเกี่ยงงูเกี่ยงงูอย่าไป
หวยงูยังสิเขามาในนี่
นี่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 อยู่มือนี่อยู่มือนี่
อีหลีล่ะขาบงู ขาบงูหยัง
งูเขียว
ขางูเขียวหน่อย เขียวหรืองูสีกับปลาหรืองู
งูเขียว จะขี่งูเขียวมักสิมาอยู่เนี่ยครับ
นี่ เขียวนี่
พี่น้องมองนอนครับผม มองนอนเว้น <laughs> บรรยากาศดีแท้เด้ครับผมพี่น้อง
แม่บรรยากาศดี
อากาศร้อนๆมานั่งมานอนเล่นนะครับ
แก่งปลาคนจัก โห
บอกเอาไหม
เนี่ยมึงมึงขึ้นเบิดบ่ปล่อย
บ่
ขึ้นดีไม่ได้
บ่
ลมเนี่ย
เมื่อวานนี่ขึ้นนั่นนั่นหมื่นกับหมื่นฝนมันตกเศร้าไหมนั่นนะ บรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้องครับ
ไอ้ เปลี่ยนกันเอาเปลี่ยนกันจับเปลี่ยนกันกิน
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
อืม
ผลครับเถียง คุณยายเล็กครับ กำลังทำความสะอาดพุ่นนะครับผม บ๊ายบาย <laughs> เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนั่น
บ๊ายบายแม่ว่าแม่ บ๊ายบายแม่ว่าแม่
บ๊ายบายแล้ว นะครับ นี่เจอพี่น้องครับอยู่น้ำกันครับ ครับ อยู่น้ำทงไฮทงหน้าครับบริอยู่ในบ้านครับผมพี่น้อง จากเป็นตะตกตะตกแล้วใน
มันมาให้กับตัวมันตัวข้างอื่นคือเดียวมันมามาหาเฮาเห็นหมว่ามาละมันก็ตัว
มอมโบครับ องครักษ์ พิทักษ์ ยศนาครับพิทักษ์ห้อยดิน <laughs> ต้นคูน ตรงหน้าเมื่อวานนี้เอาเสา เอาเสาขึ้นครับพี่น้องสิเอาสายไฟเข้ามาในบ้านนะครับ เพราะว่า เสาไฟ เสาใหญ่ครับเพิ่นเอามาหอด อ่าทงไห้ทงหน้าแล้วครับแต่อย่าจะว่ายังบ่ทันได้ต่อครับเพิ่นบ่ทันได้ต่อแต่ว่า บ่ทันได้ขอย้ายหม้อครับผมเมื่อวานนี้ก็เลย เอาเสา มาเรียงครับ เรียงไว้ครับคันที่ใส่ไม้ครับ แถวตรงไห้ตรงหน้าครับปวกหลายครับผมพี่น้องปวกหลายครับปีต่อปีครับได้เปลี่ยนเสาก็เลยได้เอาไม้ เสาปูนครับ ต่อเข้ามาพี่น้อง วันนี้ว่าสิตัดหญ้าครับแถวข้างๆ พอดีพอเพิ่น เครื่องตัดหญ้าตัดบ่ได้ครับเพิ่นก็เลยเอาเขาไปซ่อมครับอยู่ ในอำเภอครับผมพี่น้อง พี่น้องก็เบิ่งหอยโขงใหญ่พี่น้อง กินหมดอำเภอครับ นะครับ
ลอยไปหาแม่แม่
หอยโขงใหญ่กินหมดอำเภอพี่น้องเอ้ยผม
ฝนฝนฝนห่วยลงมาเดือนหาออกใหม่นี่ น้ำใหม่เกิด เออบ่เว้ย
ลองไป
กินแหนงมัน
มื้อนี้บ่มีสาระอหย่างเด้อพี่น้องเด้อเว้านัวหัวม่วนกันครับผมพี่น้อง
ไล่ประโยชน์
จักสิไปไสครับ ท่านได้มีหม่องไปครับผมพี่น้อง
มันนี่ไล่ประโยชน์เลย น้องปอค้ามหลิง ค้ามฝนตกใจ
บ่ทันได้ตกใส่ บ่ตกใส่อยู่ไหม
มันก็เปียกมันเปียก
บ่ทันได้เปียก
แกนแมงแท้ เขียวพอดีบันไดบันแหงมากัด
หน่วยมันงามอยู่เนาะ
โอ้ยมันบ่งามตีปีนี่คู่ปีน่ะบ่
บ่ตอนผมเอามาเฮ็ดอันอันนั้นมันงามอยู่เด้ตอนที่ว่าเอามาเฮ็ดอิหยังก็
มันเสื่อม
มามาเสื่อมนะ หน่วยมันมีแต่หน่วยยาวๆงามๆหน่วยใหญ่
ปีมันงามใหม่ๆปีอัน ห่านปีน่ะนอนในป่า น้อยนี่คือเขาห่วยแล้วมันโค้งงามหลายน้อยบอกง่ายปีเลยปี
ๆคือจะคือเจ้าของแต่ละหน่วยนี่
คืออยู่นะ
<laughs> หมอดจอ
เอาเนาซะละ
หมอดจอ
จากไปมาปนใส่กันอีกเอานี่แม่มัน กินบ่เปลืองปานใดดอกอยู่เหือนบ่ขาม
เขาบอกยังเราที่กัน
โอ้ไผสิกินคักกินแหน่บักขามส้ม
เอาไว้ใส่ใส่
ไปหลายกว่าอะไรที่ถึงโตอยาก
แม่นอยู่
ผมแห้งเลย
เทื่อหนึ่งก็ใส่เทื่อหนึ่งก็ใส่ อิหยังน้อ
ข้ามต้นนี่ต้อง
ส้มส้ม
ต้องใส่เงียงเดียว
ใช่ผมมือ
กะเอาหมอบักใหญ่นี่ก็ใส่ตัวนี้สองอันซ้ำนี่
หงายใจกลางกับถึงบ่ได้
พ่อพ่อใหญ่โจพ่อใหญ่โจแล้วว่าอันอันข้อยนึกว่ามันบ่ส้มข้อยใส่แล้วข้อยได้จนจนเท้าออกว่าซั่นแล้วว่า
ก็เหนื่อยหลายเนาะได้เนาะ
อืมอะไร
เพิ่งมาถม
ต้นของอีใบอันก็สมแต่ก็เนื้อก็หลายงวยก็งามอยู่นั่น มาเอาเบิดอีตาโปงนะ ขี้ที่ที่เหม็น
เนี่ย
แต่ที่เพิ่นว่าให้ข่อยไม่จำแต่เพิ่นเอาหมวกกอกกับอันนั้นมาถูกกับถูกข่อยข่อย ว้ายกูเจ็บได้สว่าง ข่อยก็แกล้งทำทรงว่าให้มันมันมันก็คิดว่าข่อยสิเก็บสิเครียดนี่ล่ะเพิ่นก็ แต่หันเห็นข่อยมาเนี่ยเพิ่นบ่ข่อยแน่บ่กอกกันใดเด้ล่ะ อีห่ามึงเขาไปแล้วเว้ากันธรรมดา แต่ที่ข่อยกับเจ้าก็ยุ่งกันล่ะว่าช่วงนั้น อยู่เฮือนไผดอก ไม่เฮือนแม่จ๋าบ่เลยใส่ ข่อยก็ตีมันขึ้นนะ
ตีตอนใดนี่ ตีแต่น้อยๆเลยว่าตีตอนใหญ่
ตีว่างก่อนนี่ล่ะ
อีหลีนี่
เอาข่อยตีกับอีห่ามึงกูเจ็บสินะ
โอ้โห
เอาไปงานไรมันบ่จือบ่มือเลย
ไปยามใดมันบ่เสียบ่กอกใส่หา
มันดอกแห้งพ่อ
มันดอกแห้ง
ผู้ใด
อีใบตะโป
ใบมันต้องจางหน่อย
ไม่ใช่ใบนั่นบ่
ใบนั่นใบนั่นใบพ่อใหญ่สอนนั่น ใบอีเติงนั่น
ใบสอนชื่อชื่อประจวบ
อีประสาทแดง
<laughs> ออก YouTube
ถามมันมันได้ตายมันได้ยินอยู่บ่อยู่ในโทรศัพท์มันบอก อันนี้จากที่บ่บอก มันอย่าเอาไปออกโทรศัพท์เลย
นี่ก็ยามันแล้ว
นี่สาว
ว่าความจริง
โอ้ยมันบอกเปิดบึ้งดอก มันบ่หู
มันบ่ ก็
โอ้โหปวด
<laughs>
เพิ่นมันก็สั่งเป็นหมู่หลายอยู่เด้
โมลายโค ที่พวกที่ตาโปนไปอยู่แก่ไรมีพวงก็ได้
ไป
พวงพวงอยู่น้องเมฆได้หนอ
ไอ้พวก ไอ้พวกมันก็เกิดอยู่บ้านเฮาตัว
บอสคู่มือมันอยู่กับน้องเมฆบอส
ก็แล้วก็คือของก็อยู่บ้านเฮาแม่นบ่
เบิ่งผู้เฒ่าปอกบักขามพี่น้อง
เบิดเรื่องกระดูกเนาะ แง่งโปกขามเนาะ หอกเลย
อืม
ต้องบ่ยานเบิดโทรศัพท์โทรเบิดแบต
อืม มาสร้างมัน
เป็นจังไดอาม อยู่ดี
มื้อนี้ว่าไปซอยงานแต่งอิหยังเนี่ยเขาเนี่ย
บอกอยู่ดีไม่แห้งเลยตัว
<laughs>
บ่ได้มาพี่ที่บาทนี่
มาอยู่แต่ช่วงนี้บ่ทันได้อันนี้ดอก อยู่เป็นหมู่แม่ก่อน
อืม
มันอยากเฮ็ด
ซุมื้อนี้เพิ่นก็ อันนี้อยู่เด้ซุมื้อนี้เพิ่นก็
เอาเก็บ เอาเก็บบ่เป็นหมู ถ่ายนกมันจะแก่ได้เนาะนกอีคือประจัก มันบ่อื่นมันบ่มาอื่นมาไกลมันโหอยู่ว่าบ่ไกลบ่อยู่
บ่
เออมันขึ้นมันกลับมาแล้ว
พ่อใหญ่ไก่ไปไสซั่น
ไกลไปอบรมอบรมประเทศไทยทางใดล่ะหมุน ตาดแล้วหมอนหัวนอนไปบ่จักเกิดบ่จักหมวกบ่จัก
อบรมอิหยัง
เกิดผ้าใบก็มีเกิดอีแจ๊กก็มีเกิดบูดก็มีคนไป
เฮ้ยยายไผ
มันจะไปเฮ็ดหยังแนวนี้ฮะ
เราไปอบรมอิหยัง
ลงกุศลโมเดล
โอ้
อันที่ไปให้เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนคักคัก ก็เป็นทางกลับมาเนาะปญสัก ส่วน
รักบ่มาหาปลา
เออปญวีกับพวกอื่นขี่รถไปน้องเราปญสักกันมีหลายคน
นี่บ่ได้ไปหากบง่ายบ่ <laughs> ต้นยูคาพี่น้อง น้องสะน้องสะ
อืม
ครับผมขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อครับผมรับชมคลิปของบ่าวบอย ก่อน อ่าเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเป็นกำลังแรงใจ ให้บ่าวบอย ขวัญชัย Channel นี่เด้อครับผม
น้ำที่มีมากปลา
ขอพี่น้องร่ำรวยครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงมื้อสุขสุขคนเด้อพี่น้อง
เนาะ ปลาน่ะบอก
สวัสดีครับ
โอ้บ่เคยปล่อยปลาก็มีแต่ปลาตัวใหญ่นั่นติ เอาตัวนี้ไปโอ้ยบ่มีผู้ซื้อดอกแกสู้เอา ข้อยก็สิขายเจ้าข้อยก็ขายข้อยก็สิลื้อเจ้าก็ลื้อสิบ่
เขาบ่มีปลาเขาบ่มีไผ